สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Chawee Downham อีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยก็มีผู้ช่วยเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะผู้ช่วยช่วยจับเอ่อกระดาษสแตมป์ให้ยายตุ๋ยนะคะ วันนี้เราจะมาดูสแตมป์ของเอ่อต่างประเทศกันนะคะ เป็นเป็นสแตมป์ดอกไม้ค่ะ อันนี้เอ่อเขาจะเป็นเอ่อสแตมป์ exhibition นะคะ เกี่ยวกับดอกไม้นะคะ ประเทศแรกเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยนะคะ นิการากัวค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือบัลแกเรียนะคะ ประเทศบัลแกเรียค่ะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ อันนี้ไม่ใช่สแตมป์ไม่ไม่ใช่สแตมป์เอ่อของจริงนะคะ แต่เป็น souvenir นะคะ แผ่นนี้นะคะ เป็นเอ่อประเทศออสเตรียนะคะ ส่วนประเทศนี้ก็คือเอ่อสาธารณรัฐวอนต้านะคะ สาธารณรัฐสาธารณรัฐวอนต้าค่ะ ดอกไม้สวยมากค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ของเอ่อโปแลนด์นะคะ ประเทศโปแลนด์ค่ะ อันนี้ก็เป็นของลิเบียนะคะ ก็จะมีโคลอมเบีย โคลอมเบียคือสแตมป์ที่อยู่ตรงกลางค่ะ อันนี้ก็โปโปแลนด์อีกนะคะ อันนี้ก็ของประเทศโปเรียเอ่อโปแลนด์อีกเหมือนเดิมค่ะ ดอกกุหลาบสวย ส่วนอันนี้เป็นเอ่อเยอรมันตะวันออกนะคะ อันนี้ก็เป็นของโปแลนด์อีกค่ะ อันนี้ก็เป็นของอาหรับนะคะ กาตาร์ค่ะ อันนี้ก็ ซานมาริโนนะคะ ดอกกุหลาบสวย อันนี้เป็นของเอ่อเยอรมนีตะวันออกนะคะ อันนี้ก็เป็น มอลดีฟนะคะ วันนี้เรามาชมสแตมป์ของเอ่อต่างประเทศนะคะ เดี๋ยว เอ่อวันหลังก็จะเป็นสแตมป์ต่างประเทศอีกนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะดูของประเทศไหนก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้เจอสแตมป์สวยๆอีกครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ